ขอดวงตาทีนึงขอดวงตาทีนึงอ้าวลงมาครับผมแล้วจะเป็นตัวตัว Q ตัว Q ขอตัว Q เอาเลขเลขสิบเอาดีได้นะ ultra win นะแบบนี้นะเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาดูฮอร์ไอต่อนะเออเมื่อกี้ไปทัวร์เกมมั่วมา <laughs> เกมใหม่ครับเกมใหม่นะอ่าคุณเขตใน Facebook ด้วยนะครับยังไม่มีอ่าคุณอ่าคุณเขตมีรายชื่อมาแล้วอ่ามีมีมีมาแล้ว โอเคครับผมเห็นคุณเขตแล้วนะอ่าเขตพิมพ์เก้าเก้าใน Facebook เนาะอ๋อ อ่าแล้วคุณปนวัฒน์นะคุณปนวัฒน์นะครับยังไม่มีรายชื่อมานะลองไปเช็คดูนะครับอ่าคุณเบียร์มีรายชื่อมาแล้วนะคุณเบียร์มีรายชื่อมาแล้วนะครับอืม เดี๋ยวมาดูฮอร์ไอครับผมนะมาดูฮอร์ไอกันนะวันนี้จะให้หรือเปล่านะเข้าดวงตามาทีเดียวก็เสียวได้เหมือนกันครับมาดูครับโบนัสนะเออสิบ spin แบบเน้นๆของฮอร์ไอครับผมจะดูมา เออมาไหมมาไหมนะผมอ่ะธีรพงษ์นะผมมีรายชื่อมาแล้วนะคุณเบียร์คุณเขตคุณธีรพงษ์นะมาแล้วนะครับอ่าแอดบอกส่งมาแล้วนะเห็นแล้วครับเห็นแล้วอ่าลงสิบครับผมไม่ลงนะโอ้ดวงตามาทีนึงเออไหลผ่านไปเฉยเลยเอออะไรกันเนี่ย ขอดวงตาทีนึงขอดวงตาทีนึงอ้าวลงมาครับผมแล้วจะเป็นตัวตัว Q ตัว Q ขอตัว Q เอาเลขเลขสิบเอาดีได้นะ ultra win นะแบบนี้นะเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โห ลงสิบตัวเดียวนะแต่ช่องหน้าพอดีนะผมอะไรจะดีขนาดนั้นเอา mega win ไปดิครับโอ้โห เข้าอะไรก็โดนนะตอนนี้ฮอร์ไอนะค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผมโอ้โหมาแล้วโอ้ วันนี้โรม่าก็มานะฮอร์ไอก็มานะทุกคนนะเอาลองดูได้เลยนะอ่ะเพื่อนบอกเกมนี้นะเก้าสิบแปดนะเออใครอยากได้สูตรติดต่อเพื่อนไปเลย <laughs> เออขายทุกคนนะตอนนี้ผมขายทุกคนนะเออแอดไม่ตอบกลับเลยเหรอครับบางเบียร์ลองพิมพ์ศูนย์ไปดูนะแอดไม่ตอบกลับอีกเหรอเออแอดอาจจะตอบคนอื่นอยู่ก็ได้นะครับนะนะน้องทำงานคนเดียวนะครับรอกันหน่อยนะ โอเคครับใครยังไม่มีรายชื่อนะพิมพ์หนึ่งเข้าไปในกิจเอ่อในไลน์แอดเลยนะครับอ่าพิมพ์หนึ่งไม่ขึ้นครับอ๋อ พิมพ์หนึ่งไม่ขึ้นเหรอครับ ลองพิมพ์ไปอีกทีนะลองถามน้องมินดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวน้องมินแก้ไขให้นะครับใครพิมพ์หนึ่งไม่ขึ้นนะอ่าดวงตาจะมาอีกทีไหมแต่ว่าเมื่อกี้ได้ไปหกร้อยเลยนะเออแล้วลงมาอีกไหมลงมาอีกไหมครับอึ๊บอึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกสี่ครั้งฮะอะไรก็เป็นไปได้ลงมาอีกก็อีกหกร้อยครับผมเออดวงตาลงเอาเรียบร้อยไหมแล้วจะติดตัวอะไรครับขอตัว A ก็ได้ขอตัว A ก็ได้เอาเลขสิบเฉยเลยไม่โดนนะแบบนี้เออขาดช่องแรกไปนะขาดช่องแรกไปนะเออ โอเคสามครับอีกสามครั้งฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมอืมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอย่างที่บอกนะครับเออแล้วลงครับผมอ่าแล้วลงแล้วจะเป็นอะไรครับเป็น K ก็ดีเป็น K ก็ได้ครับผมลง Q เฉยเลยนะไกลเกินนะผมโอ้ ทำไมไม่เป็น K นะถ้าเป็น K นี้รวยไปอีกรอบแล้วนะเออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ไม่มานะอ่าจบไปหกร้อยยี่สิบสี่บาทแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผมอ้าวฮอตไอนะแจกรางวัล <laughs>